ครับมาดูหลังต่อไปครับ มากับน้องข้าวปั้นนะครับ เป็นไงหลังนี้อยู่ไหมลูก
น่าจะอยู่นะ แต่ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งเลยค่ะ
ลงไปดู ลงไปเลยลูกน้ำไม่ลึกหรอก
ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่ง
ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะ ดึงเลยอยู่ไหม โอ้ไม่อยู่เขียดขาดเลยครับ
เขียดกลายเป็นเขียดบังคับดิ
เอาขึ้นมา โอ้ยล้ม
ทางนี้โคตรอย่างลื่นเลย
<laughs> ลื่นวะฝนตกใหม่ได้ลื่น ไปไปดูหลังนั้นนะ นะครับหลังนั้น จมอยู่ครับแต่ไม่รู้จะปลาจะอยู่หรือเปล่า ไปเดินไปเลย
ปลามันชอบ แย่งจุ่ม
ไป กระชังเอาวางไว้ก่อนก็ได้นี่นี่ไปทางนี้นี่ไปทางลกๆนี่
โอ้ยเราควรลื่นจะตาย
เดินไปไรหรอกน้ำไม่ลึกหรอก น้ำฝนตกใหม่เมื่อคืนครับ
โอ้ยนี่อยู่ใกล้จะตาย
นี่ครับหลังนี้ไม่รู้อยู่เปล่าครับดูโอ้กอหญ้า พันกอหญ้าใหญ่เลยครับ นี่คันเบ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมลงน้ำไปก่อนครับ ดูครับลักษณะโอ้โห พันเยอะขนาดนี้ไม่รู้หลุดหรือเปล่าครับ ดูดูครับพันกอหญ้าเยอะเลย โอ้น่าจะหลุดแล้วนะครับ ไม่เห็นมีอะไร
เนี่ยมันดิ้นเนี่ยมันดิ้น
ขยับเลย ดิ้นไหมอู้อยู่อยู่ลูก อยู่อยู่ครับปลาช่อน อยู่อยู่อยู่ แต่ว่าตายแล้วครับไม่มีหลุดครับตัวเนี้ยเพราะว่ามันตาย <laughs> อู้ตัวใหญ่อยู่ครับ
เออ
อู้หนูครับ ไซส์ใหญ่เลย
ตัวใหญ่ขนาดนี้จะขึ้นได้
อ่ะอนุยกขึ้น ลากขึ้นไปเลย เดี๋ยวให้น้องเขาปั้นลากขึ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นฝั่งก่อน
แล้วก็ แล้วให้เดี๋ยวหนูลากขึ้นลากขึ้น
เอา ลากตัวอนุจะได้อยู่ในคลิปเอาลากขึ้นมา
อ่า
จับเบ็ดคันสั้นละ นั่นแหละเออดึงเลยดึงแรงเลยมันตายแล้วไม่หลุดหรอก
ไอตัวนี้ไซส์สวยแต่มันหนักมาก
หนักมากเลยมันโดนหญ้าก็หนักแหละ จับตัวมันดิจับเชือกเบ็ดอะโชว์กล้องดิ
พ่อพ่อก็เอากระชังไว้อ่ะ
มา กระชังไม่พอ จับมาเลย โอ้ ตัว
แต่ตัวนี้ตัวมันหนักมันไม่ได้มีกอหญ้าเยอะเท่าไหร่หรอก
หนักไหมตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่แต่มันหนัก
ตัวใหญ่หนักโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามชมตัวต่อไปครับ